เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
เฮ้ยวันที่ยี่สิบ
อืม เฮ้ย เรียนดีกว่าวะ
เฮ้ยแป๊บนึงดูนี่ก่อน โอ้ยเร็วดิ โอ้ยเร็วดิ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ววะเฮ้ย
มองดูรอบตัวเราไม่มีใครเฝ้าคอยติดตามวิ่งหนีเท่าไรไม่พ้นเพราะเราคือคนต้องการแสง วิ่ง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 ไป วิ่ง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 ไป
เฮ้ยปะ
อืม
เฮ้ย
ไอ้เอาไง
แข็งแข็งแข็ง
สอง เฮ้ย สามสอง เฮ้ย
เอา search search นั้นลงได้
ยิงต่อ กูเดียว มึงมึงมึงค้างไว้นะเว้ยเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยปะ เร็วไปปะ
เฮ้ยเจเงยหน้าขึ้น
โหเจ็บตูดแสบตูดอยู่ไง เฮ้ยเฮ้ยปะ
ยังยัง
ยัง
ไปเอานั่นแหละ
เล่นเฉยเอาอย่างนี้เอายังไงใช่นี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
เห็นทรงผมเฮ้ยเสื้อยักษ์
เต้นพร้อมไหม
เอากระจกไหม
พร้อมแล้วบอกนะแล้วนับ พร้อมไหม
เดี๋ยวมันก็บอกเองแหละมึงจะถามทำไม มันพร้อมมันก็บอกเอง
เอาไปเดี๋ยวนี้
เจ
เพิ่มแสงให้เจเพิ่มแสงให้ดำ
ภาพนี้ป่ะโอเคป่ะดูดิ
เออ
ไม่เอาเอาแต่ตรงที่วางเลยเหรอ เอาแต่ตอนที่จะวางไม่ได้ตามไม่ได้ตาม
ไม่ได้วางเลย
แป๊บนึง
โหมันเหมือนแบบ รู้ว่ามุมไม่เก็ตแทนแบบติด
นี่ชั้นตื้นนมเหรอ
นะ
ชั้นตื้นนมใช่ไหม
นมไหน
นมนมกล่องอะ
นมนมเปียก
อ๋อ
แล้วก็ซูมพอเห็นเมื่อกี้มันก็ซูมเข้ามาสองพันห้าสองพันเจ็ดอะ
มึงลองเออมึงลองซูมมึงแบบแพนขึ้นไปเลยแล้วมึงก็ทำเบอร์เอง
ฝันนั้นทำได้จริง จะขอนั่ง time machine กลับไปหาเมื่อวานได้ย้อนไป ปล่อยใจไปตามที่ฝัน ก่อนนั้น โลกของฉันสวยงามสดใส สนามนั้นดูกว้างใหญ่ ได้ออกไปเที่ยวสุขสน กับเพื่อนตั้งมากมายสนุกกันไปแค่เพียงวัน เก็บมันเอาไว้ในใจไม่อาจจะลืมวันคืนที่เคยผ่านผ่านมา จบและจำช่วงเวลาวันหนึ่งที่ตัวฉันยังเด็ก ยังไม่ลืม ไม่ลืม ยังไม่ลืม